สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมารีวิวถั่วฝักยาวสีม่วงให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง สำหรับชุดนี้ก็คือนี่แหละพี่น้อง เก็บเอาไว้สำหรับขยายพันธุ์เนาะครับนี่ ก็คือฝักที่มันแก่แล้วพี่น้อง โอ้ หลายครับ สำหรับซุมนี้ก็เห็นบ่พี่น้องนี่ ก็ประมาณ 2-3 โลนี่แหละครับพี่น้อง ก็คือมันแก่ครับ เฮากะเวลาจะเก็บเฮากะบ่ค่อยมีเนาะครับ เฮากะถิ่มไว้จนมัน เขาเอิ้นหยังกะ จนมันหมดอายุมันนะครับพี่น้อง จนมันเห็นบ่ สังเกตว่าหน่วยมันจะ เห็นบ่พี่น้อง นี่บวบๆจังซี่ แต่ว่าเฮากะบ่เป็นหยัง เฮาก็เก็บไว้สำหรับปลูกชุดต่อๆไปเนาะครับ ชุดนี้ตรงนี้ก็ โอ้ นี่แหละครับพี่น้อง 2-3 โลนี่แหละครับ ก็จะเอาไว้หมดครับ ก็คือมันเก็บบ่ทันเนาะครับ มันเสียดาย ก็เสียจังใดเนาะครับ การที่เก็บเห็ดพันธุ์ก็ความจริงก็บ่ได้เก็บหลายปานนี้ดอกครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันก็บังเอิญว่ามันก็แก่หลายเนาะครับ ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด ก็มีแต่เก็บตากแดดไว้พี่น้อง ตากแดดไว้ก็ใส่ถุงใส่อิหยังไว้สำหรับที่เฮาจะเอาปลูกเนาะครับ คือบ่ให้มันขาดนะครับพี่น้อง ก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ ปลูกวนไปเรื่อยๆ เห็นบ่พี่น้อง ก็ยังงามครับ บางคน คันบางคนหรือสวนที่บ่มีสวนเนาะครับ บางคนส่ำนี้ก็ว่าตำได้เด้อครับ ตำแซ่บ แต่ว่าสำหรับเฮามันก็อยู่กับต้นอยู่กับสวนเนาะครับ เฮาก็จั่งซี้เฮาก็บ่กินครับ เฮาก็เก็บไว้สำหรับเฮ็ดพันธุ์พี่น้องนี่ หลายอีหลีครับ ให้เบิ่งนี่ครับ ตะกร้าใหญ่ๆ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ประมาณ คันว่าหน่วยเต่งเต็มที่เนาะครับ ที่น้ำหนักมันได้โอเคก็ประมาณ 3 กิโลแหละพี่น้องนี่ เสียดายก็เสียดายครับพี่น้อง แต่ว่าก็มันก็แก่แล้ว เอามาทางนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เห็นบ่ หน่วยก็ยัง บางหน่วยก็งามครับ แต่ว่าส่วนมากก็งามเพิ่นละพี่น้องเบิ่งนี่ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ กับนิ้วชี้นี่ พอๆกันเลยครับพี่น้องนี่ หน่วยใหญ่อีหลีพี่น้องนี่ แต่ว่ามันแก่เนาะครับ เขาก็จะเอาผึ่งแดดไว้ประมาณหนึ่งครับ ผึ่งแดดไว้แค่บ่กี่มื้อนะพี่น้อง คันแดดดีๆครับ มันก็จะแห้งเนาะครับ แห้งแล้วก็นี่แหละ ใส่ถุงใส่ตะกร้าใส่หยังก็ได้ครับพี่น้อง ใส่ตะกร้าก็ดี แต่ว่าอย่าให้มันถืกความชื้นครับพี่น้อง มันจะเสียง่าย คันถืกความชื้นนะมันเชื้อราอิหยังมันกินเนาะครับ อันนี้เขาก็จะเก็บไว้ใส่ไอ้ เขาเอิ้นหยังอะ เป็นถุงคล้ายๆ แบบคล้ายๆกระสอบนะพี่น้อง ใส่แล้วก็แขวนไว้ บ่ให้ถืกน้ำฝนน้ำหยังเนาะครับ เวลามันแห้ง ก็ปลูกวนไปได้ทั้งปีครับ นั่นแหละ ก็คือว่าในสวนเฮาปลูกไว้ ปลูกเทื่อเดียว ที่เหลือเฮาก็เก็บเม็ดพันธุ์ต่อๆนะครับ เพราะว่าสวนเฮาเป็นสวนที่ว่าบ่ได้ตัดต่อพันธุกรรมนะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง งามๆ สำหรับมื้อนี้ก็นี่แหละ มารีวิวให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งจักคราวนะครับ เดี๋ยวผมคัดให้เบิ่งนะพี่น้อง โอ้ เห็นบ่พี่น้อง ใหญ่กว่านิ้วชี้พี่น้องนี่ ใหญ่คักอีหลีครับ เห็นบ่ ยาวเป็นแขนเลยครับ เกินแขนไปเลยพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่นี่ ถั่วฝักยาวสีม่วงนะครับ ปลูกไว้จั่งใดก็ได้กิน เหลือกินก็ได้ขายครับพี่น้อง แต่ว่าเหลือจากนั้นเฮาก็นี่แหละ เก็บเมล็ดพันธุ์สืบทอดกันต่อๆ เขาเอิ้นต่อๆรุ่นกันมาเรื่อยๆเนาะครับ บ่ให้มันสูญครับ แต่ว่าพยายามก็อย่าปลูกที่เก่าครับ คันปลูกที่เก่ามันก็โรคมันก็จะลงนะครับ เบิ่งนี่ครับพี่น้อง เบิ่งหน่วยใดก็อ่อนซ้อน นึกถึงว่าสมัยที่ผมยังบ่เฮ็ดเกษตรนะครับ หน่วยลักษณะนี้ก็ตำได้ครับนี่ ตำแซ่บคือเก่านี่ครับ หน่วยใหญ่ๆจั่งซี้ แต่ว่าซุมื้อนี้เฮามีอันนั้นแล้วเนาะครับ หน่วยจั่งซี้เฮาก็บ่กินครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเองเนาะครับ ก็เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ดีกว่า ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งสั้นๆประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ถ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคนรักเกษตรและรักการปลูกเนาะครับ ผมมีอิหยังผมก็จะมารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ สวัสดีครับ